สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชม คลิปนี้นะครับหากเอ่ยชื่อไปแล้วหลายๆท่านคงจะรู้จักธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้นะครับหลายๆท่านก็คิดว่ามันไม่ใช่ธาตุกายสิทธิ์ไม่ใช่ของดีไม่ใช่ของวิเศษอะไร นั่นก็คือ เพชรตาแมว นะครับสำหรับคลิปนี้ อพอดีผมมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับในเรื่องของเพชรตาแมว เพราะเขาเล่าให้ผมฟังว่าไอ้ตาแมวที่เขามีอยู่ในครอบครองนี้เกิดจากแมวที่เขาเลี้ยงไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน แล้วก็ แมวตัวนี้นะครับ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาเล่าให้ฟังว่าแมวตัวนี้มีลักษณะ ตาสองข้างเนี่ยไม่เหมือนกัน ในลักษณะของตาข้างหนึ่งเนี่ยนะครับมีปัญหา หรืออาจจะพูดได้ว่าแมว ตัวนี้ในตาข้างหนึ่งเนี่ยเป็นตาต้อ ใช้การไม่ได้ข้างหนึ่งก็คือตาบอด มองไม่เห็นข้างหนึ่งอีกตาข้างหนึ่งก็ปกติ นะครับ หลังจากที่เขาได้เลี้ยงมานะครับก็หลายปี วันหนึ่ง แมวที่เขาเลี้ยงไว้ซึ่งเขาเข้าใจว่ามีในตาที่ผิดปกตินี้ ส่วนตัวเขาก็ชื่นชมชื่นชอบนะครับผมแล้วก็ศรัทธาแล้วก็สะสมในเรื่องของพระเครื่องเครื่องรางของขลังต่างๆรวมทั้งมีความรู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับในเรื่องของเพชรตาแมว นะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ศึกษาในเรื่องของเพชรตาแมวศึกษาในเรื่องของการบูชา วัตถุธาตุกายสิทธิ์ต่างๆรวมทั้งมีคาถาอาคมในการกำกับพอตัว เขาก็เลยออยากแชร์ประสบการณ์นะครับมาเล่าเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ศรัทธาชื่นชอบมาทางด้านนี้นะครับที่มีจริตมามาทางด้านนี้เหมือนกัน ให้เป็นแนวทางในการศึกษาโดยเฉพาะในเรื่องของเพชรตาแมวซึ่งจัดได้ว่าเป็นวัตถุธาตุกายสิทธิ์ที่เกิดจากสัตว์ที่หายากที่สุด ที่สุดถึงขนาดที่ว่าหนึ่งในล้าน นะครับความหายากเปรียบได้เหมือนกับ ล้านตัวจะมีสักหนึ่งตัว นะครับผู้ที่ได้ครอบครองนี้ก็ต้องถือว่าสุดยอดนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่ามีแก้วสารพัดนึกนะครับอยู่กับตัวแต่ทุกอย่างเมื่อมีคุณก็ต้องมีโทษนะครับการเก็บรักษาก็ใช่ว่าจะง่าย โดยเฉพาะคนคนนั้นนะครับ ผู้ที่ครอบครอง เพชรตาแมว วัตถุธาตุชั้นสูงแบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมีคุณธรรมสูงนะครับ ชอบสวดมนต์เจริญภาวนารักษาศีลอยู่เป็นนิจโดยเฉพาะพรหมวิหารธรรมนะครับต้องมีประจำใจถึงจะได้ครอบครองธาตุกายสิทธิ์ ชนิดที่ว่ามีคุณวิเศษ นี้เป็นเลิศนะครับ หลังจากที่ เอฟ ซี ท่านนี้เล่าให้ฟังว่าเขาได้เลี้ยงแมวมาหลายปีพอสมควร ก็มีวันหนึ่งแมวของเขานะครับก็ไม่มีอาการใดๆเจ็บป่วยให้เห็น ตามที่เขาเล่ามา เขาบอกว่าแมวตัวนี้มันจะมาคลอเคลียนะครับวันทั้งวันไม่ไปไหนเลยจะมาคลอเคลียที่สำคัญคือไม่กินอะไรเลยในวันวันนั้น นะครับจะมาคลุกคลีอยู่กับเจ้าของทั้งวันอาหารนะครับก็ไม่กินไม่แตะต้องเลยป่วยก็ไม่ป่วยนะครับก็ปกติดีเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็ ไหนไม่ช้านะครับแมวตัวนั้น อยู่ๆก็สิ้นใจโดยไม่ทราบสาเหตุโดยไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร เขาบอกว่าตายไปเฉยๆเลย นะครับอ่าก็แปลกนะครับเพื่อนๆก็ฟังแล้วก็พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา เพราะว่าเพชรตาแมวนะครับก็มีทั้ง ด้านของการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ก็มีแล้วก็ด้านความเชื่อก็มีนะครับ หลังจากนั้นนะครับตามที่เขาเล่าให้ฟัง หลังจากที่แมวของเขาเนี่ยได้เสียชีวิต เขาก็ได้นำศพของแมวเนี่ยนะครับก็ไปลักษณะคล้ายๆทำบุญ นะครับทำบุญ ก็สวดมนต์แผ่กุศลอะไรคล้ายๆคนนี่แหละครับก็ทำบุญก็แผ่อุทิศส่วนกุศลให้ดวงจิตของแมว ของเขา นะครับหลังจากทำบุญ แผ่ส่วนกุศลให้กับแมวไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะนำร่างของแมว ไปลงในหม้อดิน นะครับไปลงในหม้อดินซึ่งเขา เล่าให้ผมฟังว่าเขาได้สูตรในการที่ เจอเพชรเจอแมวตาเพชรเนี่ยนะครับผมตกทอดมาตั้งแต่โบราณโบราณเลย นะครับถึงกรรมวิธีในการที่จะ นำเพชรตาแมวนะครับ ออกจากตัวแมวเมื่อแมวเสียชีวิตแล้ว นะครับก็มีการทำบุญ แผ่กุศลให้ลักษณะคล้ายๆเหมือนทำให้คนตาย นะครับเพราะว่าแมวก็ดวงจิตดวงจิตหนึ่ง นะครับที่ต้องการบุญกุศลเหมือนกัน ดังนั้นเขาก็เลยทำบุญ ให้กับแมวของเขาจากนั้นก็เอาหม้อดินมาแล้วก็นำศพของแมวเนี่ยนะครับ ลงไปในหม้อดิน หลังจากนั้นก็ทำการปิดด้วยผ้ายันสีแดง นะครับ ผ้ายันอ่าอะไรก็ได้ขอให้มียันกำกับโดยเฉพาะต้องมี มะอะอุนะครับ ต้องมีตัวยันที่เรียกว่ามะอะอุ กำกับไว้ แล้วก็ใช้ได้นะครับผมสายสิญจน์ก็ดียิ่งดีเขาบอกแบบนั้น อ่ามัด ผ้ายันนะครับปิดปากหม้อเอาไว้ แล้วก็สวดกำกับด้วยพระคาถานะครับซึ่งเขาก็ ท่องให้ฟังอยู่แต่ผมก็คงจำไม่ได้เนาะก็เราก็รู้แค่กรรมวิธีในการที่เขาจะ เอาเพชรตาแมวนะครับมาอย่างไรตามที่เขาได้เล่าให้ฟัง หลังจากที่นำหม้อดินมาแล้วก็ปิดด้วยผ้ายันแล้วก็มัดไว้นะครับเขาก็นำไปฝัง หลังจากที่สวดมนต์การฝังนะครับการเอาผ้ายันมา มัดปิดปากหม้อไว้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่า กักขังวิญญาณเหมือนที่เราเคยได้ยินได้ฟังหมอผีเขาทำกันนะครับในการกักขังวิญญาณแล้วเอาไปถ่วงน้ำหรือว่าเอาไปฝังไว้ในดินไม่ใช่นะครับการที่เอาผ้ายันมามัดปิดปากหม้อไว้แล้วก็นำไปฝังเนี่ยเป็นการที่ ป้องกันไม่ให้แก้วสารพัดนึกหรือเพชรตาแมวตามที่เขาเข้าใจเนี่ยนะครับ หายไป หรือ กลัวคนที่มีคาถาอาคมที่รู้ว่าเราเนี่ยมีเพชรตาแมวในครอบครองแล้วเราฝังไว้ตรงนี้ก็ดีหรือถ้าหากเขามีคาถาอาคม เขาสามารถที่จะ เรียก เพชรตาแมวเนี่ย ไปหาเขาได้ อ่ะเพื่อนๆพูดถึงตรงนี้มันก็นะครับเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ ในการที่จะเรียกเอาเพชรตาแมวเนี่ยหรือว่าเพชรตาแมวจะหายไปจากในหม้อเนี่ย โดยที่ไม่ได้มีคนมาขุดเอาไป โดยการใช้พระคาถาเนี่ยเรียกให้ไปนะครับเพื่อนๆอาจจะดูมันเวอร์วังนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ อขอพูดแทรกนิดหนึ่งในเรื่องของเหล็กไหลเหมือนกันนะครับน้ำหนึ่งเหล็กไหลน้ำหนึ่ง ที่ผมเคยได้ยินมานะครับขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งเหล็กไหลน้ำหนึ่งเมื่อจะมีการซื้อขายกันหลายพันล้านเนี่ยนะครับผมหรือหลายร้อยล้านก็แล้วแต่ เจ้าของจะต้องมีคาถาอาคมหรือไม่ก็ต้องอ่า ตลับ ที่เก็บ เหล็กไหลน้ำหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้อง มีภาชนะมี ตลับเก็บไว้อย่างดีแล้วก็กำกับด้วยพระคาถาป้องกันเหล็กไหลหายหรือหนีนะครับ ก็เหมือนกัน ถ้ามี อาจารย์ที่มีคาถาอาคมแก่กล้าเนี่ยครับ ที่สามารถควบคุม เทพผู้รักษาองค์เหล็กไหลไว้ได้เนี่ย ก็จะสามารถใช้พระคาถาเนี่ยบังคับให้เหล็กไหลมาหา อันตรธานหายไปแล้วให้ให้มาอยู่กับเขาได้ลักษณะเช่นเดียวกันนะครับของเพชรตาแมวซึ่งเจ้าของ อ่าเพชรตาแมวเนี่ยก็พูดไว้แบบนั้นนะครับสำหรับคนที่ศึกษาในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลก็ ลองเทียบเคียงดูมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็ป้องกันเพชรตาแมวหายนั่นเองไม่ใช่เป็นการกักขังดวงวิญญาณนะครับซึ่งดวงวิญญาณนั้นตอนที่แมวตายเจ้าของได้ทำบุญนะครับแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับดวงจิตของแมวดวงจิตของแมวเมื่อได้รับบุญกุศลแล้วก็ไปปรับภพภูมิจากเดรัจฉานนะครับก็ไป อุบัติไปจุติในภพภูมิที่ ตามบุญตามกรรม นะครับตามบุพกรรมตามบุญกุศล ที่ได้สร้างสมมา แล้วก็บุญกุศลที่เจ้าของเนี่ยได้แผ่ให้นะครับก็ได้ ไปจุติไปเกิดในที่ใหม่นะครับส่วนเพชรตาแมว ก็เป็นแก้วสารพัดนึกนะครับที่ ติดตัวแมวมานะครับซึ่งแมวตาเพชรนี้ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ ตามที่เรื่องเล่า สืบต่อกันมายาวนานว่าเป็น แก้วสารพัดนึกที่นะครับเทพได้ประทานมาให้ ตอนที่แมวนะครับได้มาเกิด เป็นเดรัจฉานนะครับ แต่มีคุณลักษณะมีคุณสมบัติที่พิเศษกว่าแมวตัวอื่นๆนั่นเอง หลังจากที่ทำการ ฝังนะครับหม้อ ดินเนี่ยนะครับพร้อมผ้ายันที่มีเพชรตาแมวอยู่ในหม้อดินเนี่ยฝังกลบไว้เรียบร้อยแล้ว ก็รอวันนะครับที่จะไปขุด เอาเพชรตาแมวเนี่ยนะครับขึ้นมาก็ห่างไปหลายเดือนนะครับจนแน่ใจมั่นใจว่า ซากของแมวตาเพชรนะครับผม ได้เปื่อยเน่าไปหมดแล้ว เมื่อเวลาผ่านไป จนกระทั่งแน่ใจแล้วว่า อ่าสมควรที่จะไปขุดเอาเพชรตาแมวเนี่ย นะครับขึ้นจากดิน เขาก็ยังได้เล่าให้ฟังอีกว่า ก่อนจะขุดไม่ใช่ว่าเราจะไปขุดเลยนะครับเขาบอกว่าต้องมีการทำพิธีก่อนโดยการที่ ทำน้ำมนต์นะครับเขาบอกว่าเขาจะต้องทำน้ำมนต์ก่อน ทำน้ำมนต์นะครับ ทำด้วยตัวเองเลยเขาบอกเขาทำด้วยตัวเองเลยเพราะว่าเขา ได้สูตรนะครับในการที่จะทำ เพชรตาแมวรวมทั้งมีพระคาถากำกับนะครับเขาทำเองเขาเลย เขาได้ศึกษามาทางใต้นะครับวิชาการนี้ เขาบอกว่าเขาศึกษามาทางภาคใต้ของบ้านเรานี่แหละนะครับ เป็นสำนักสำนักหนึ่งที่มีชื่อเสียงทางด้าน ภาคใต้ ก่อนที่จะขุดเขาได้ทำน้ำมนต์นะครับนำเทียนมาสองเล่มนะครับแล้วก็ ก็ธูปเทียนนะครับดอกไม้ก็เพิ่งมาทำน้ำมนต์นั่นแหละนะครับอุปกรณ์ต่างๆหลังจากที่ ได้น้ำมนต์แล้วเขาก็ได้นำใบไม้โดยเฉพาะไม้มงคลเช่นมะยมใบมะยมก็ดีนะครับปะพรมน้ำมนต์เนี่ยนะครับไปที่บริเวณที่หลุมฝัง หม้อดินที่มีเพชรตาแมวฝังอยู่บริเวณนั้นนะครับทำการปะพรมน้ำมนต์หลังจากที่ ปะพรมเสร็จนะครับเขาก็ได้ทำการขุดเอาหม้อดินขึ้นมาปรากฏว่าเมื่อเปิด ฝานะครับผ้ายัน เปิดผ้ายันออก ก็ปรากฏว่าซากของแมวเนี่ยนะครับผมได้เน่าเปื่อยหมดแล้ว แต่ในซากของการที่แมวเน่าเปื่อยตามกาลเวลา ก็ได้มีดวงตาที่ คาดว่าเป็นต้อนะครับในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังคงเป็นลูกกระตาของแมวเนี่ยนะครับเป็นลูกตาของแมวที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับออกจากขุ่นนิดๆนะครับมีความ ใสมีความแววอยู่ในตัวบ้างนะครับก็ไม่ถึงกับว่า ขุ่นซะเลยทีเดียว นะครับแล้วก็มีคงความเป็นลักษณะของตาแมวนั่นแหละนะครับเขาก็ได้เก็บเอามาล้างล้างนะครับแล้วก็ เก็บไว้ แล้วก็ได้ทำบุญให้แมวโดยตลอดนะครับทำบุญให้กับดวงจิตของแมวที่เขาเลี้ยงไว้ที่เป็นเจ้าของเพชรตาแมวนะครับมาโดยตลอด นี่คือ อ่าเรื่องเล่าประสบการณ์ ที่ เขาได้นำแมวของเขาเองที่เสียชีวิตนะครับพร้อมกับการทำบุญคล้ายๆทำให้คนตายนี่แหละครับ เพื่อส่งดวงจิตของแมว ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี นะครับแล้วก็นำเพชรตาแมว ที่ติดตัวแมวมานะนะครับผมหรือที่เขานิยมเรียกว่าในด้านของความเชื่อเรียกว่าแก้วสารพัดนึกที่องค์เทพได้ประทานมาให้ พร้อมกับตอนที่แมวเนี่ยเกิดนะครับเพื่อเอาไว้ ให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของผู้ที่มีพระคุณที่ได้ เลี้ยงดูแมวตัวนี้มาอย่างดีหลังจากที่แมวเสียชีวิตแล้วแมวก็จะทิ้ง เพชรตาแมวหรือว่าแก้วสารพัดนึกเนี่ยนะครับผม เอาไว้ให้ผู้เป็นเจ้าของเพื่อเป็นการแทนคุณ ที่ได้เลี้ยงดูเขามานะครับซึ่งแก้วสารพัดนึกที่ว่านี้เพชรตาแมวที่ว่านี้นะครับก็มี คุณพิเศษมากมายหลายอย่างนะครับ แม้กระทั่งตามเรื่องเล่าเนี่ยนะครับตอนที่แมวมีชีวิตอยู่เนี่ย หากเขานะครับ ต้องการอาหารอย่างเช่นนกนะครับ จับอยู่บนต้นไม้เขาจะไม่ต้องปีนป่ายเลยนะครับไม่ต้องไปไล่เพียงแต่แมวนะครับเขาเพ่งไปที่นก ไม่ช้านาน นกก็จะหล่นลงมาตายให้เขาได้กินเป็นอาหาร หากเขาจะมองจิ้งจกนะครับจิ้งจกที่อยู่บนเพดาน หากเขาต้องการจะกินเขาก็จะมองจิ้งจกนะครับเพ่งโดยการเพ่ง ไม่ช้านานจิ้งจกตัวนั้นก็จะหล่นมาเป็นอาหารของเขา นะครับไม่ว่าสัตว์อะไรก็ตามที่เขา ต้องการที่จะกินเพื่อเป็นอาหารเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องไปไล่เหมือนแมวทั่วไปอย่างเช่นหนูก็ดีนะครับเพียงแค่เขาจ้องมองเพ่งมอง นะครับสัตว์เหล่านั้นก็จะ ตายนะครับถึงกับตายเลย นะครับหากอยู่ที่สูงก็จะหล่นลงมาเป็นอาหารของเขาโดยง่ายนั่นตามความเชื่อ คาดว่าน่าจะเกิดจาก พลังอำนาจของเพชรตาแมวหรือว่าอำนาจของตาที่เป็นต้อนะครับก็อ่ะ ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับเพื่อนๆผมก็มี เรื่องเล่าเรื่องมาแชร์ประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือของเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษากันเพื่อเป็นแนวทาง ก็ จะเชื่อหรือไม่นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเพราะว่าผมไม่ได้มาเล่าให้เชื่อนะครับไม่ได้มาเล่าเพื่อให้เกิดความงมงาย แต่สิ่งที่อยากให้เชื่อเลยจริงๆก็คือ ทานศีลภาวนา นะครับ รับประกันได้เลยดีแน่นอนนะครับหากมีในบุคคลใดนะครับโดยเฉพาะพรหมวิหารธรรมเนี่ยนะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยวิเศษมากนะครับ สามารถช่วยเราได้จริง และถ้าหากเรามีสิ่งเหล่านี้ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเกิดกับสัตว์เกิดกับต้นไม้เกิดกับคน นะครับ ไม่ช้านานเราได้เป็นผู้ครอบครองแน่นอน โดยเฉพาะหากผู้ใดที่มีศีลมีสัตย์ คำสัตย์นี่นะครับผมคำสัตย์ นะครับ ผู้ใดตั้งมั่นในคำสัตย์นะครับมีสัจจะ รับรองนะครับสัจจะนี้มีค่ามหาศาลมากมายจะช่วยท่านได้ในการดำรงชีวิต นะครับขออะไรตั้งจิตอธิษฐานอะไร สามารถที่จะได้อย่างรวดเร็วนะครับอธิษฐานอะไรนะครับปรารถนาอะไรนี่ได้อย่างรวดเร็วจริงๆนะครับซึ่งผมก็พอมีประสบการณ์เดี๋ยวเอาไว้เล่าคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ อ่ะก็ เอฟ ซี ท่านนี้ยังมีประสบการณ์ที่เขาเอา เพชรตาแมวหลังจากที่ได้มาจากแมวแล้วเอาไปทดสอบด้วยดินปืน นะครับเขาเอาไปทดสอบด้วยการที่ใช้ไฟในจุดดินปืน เดี๋ยวมีคลิปให้ดูก็อ่ะไปชมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวกันแป๊บนึงพี่ เดี๋ยวถ่ายวันที่อะไร ดีๆกัน นี่นะครับวันที่นะครับ
ก็หักหัวมันทิ้งไป
นี่กำลังจะทดลองให้ดูนะครับต้องขอ อนุญาตก่อนนะครับก่อนที่จะมีการทดลองนะครับ
ทางโน้นก่อนจิ้มทางโน้นก่อน อืม
นี่นะครับดินปืนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ทดลองนะครับทดลองดินปืนนะครับ นี่นะครับ เขี่ยนะครับยังไม่เป็นไรนะครับหลังจากเอาเพชรตาแมวออกนะครับ แค่ไปโดนเบาๆนะครับ แค่ไปโดนเบาๆนะครับ นี่นะครับนี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ชมคลิปแล้ว ก็ต้องบอกว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกนั่นแหละก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ในสิ่งในคลิปนะครับในภาพที่เห็นในคลิปที่เห็นในเรื่องราวที่ได้เล่าแชร์ในวันนี้ในคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาจะเล่าให้เชื่อ ไม่มีเจตนาที่จะให้งมงายกับสิ่งเหล่านี้นะครับก็อย่างที่บอก ก็มันเป็นความเชื่อด้านหนึ่งแล้วก็ตามหลักวิทยาศาสตร์เขาก็อธิบายไปอีกทางด้านหนึ่ง นะครับดังนั้นเราก็ควรจะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา ก็สำหรับประสบการณ์ ของ เอฟ ซี ที่ท่านเล่ามาก็มีประมาณนี้นะครับต่อไปเราก็จะได้ พูดถึง เพชรตาแมวในด้านของ หลักวิทยาศาสตร์แล้วก็หลักความเชื่อต่างๆที่เชื่อถือกันมาช้านานนะครับว่าเพชรตาแมวมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง เพชรตาแมวเนี่ยนะครับผมตามหลักของวิทยาศาสตร์นะครับก็ได้มีการพิสูจน์แล้ว ก็ตามนั้นเลยนะครับว่าเพชรตาแมว ที่ว่านี้ ก็เกิดจากแมวนะครับผมซึ่งมีตาเป็นต้อหิน ข้างใดข้างหนึ่งนะครับโดยเฉพาะข้างที่เป็นต้อหินเนี่ยก็จะมีน้ำเลี้ยงนะครับไหลออกมาตลอดเวลาแต่ ถึงจะมีน้ำไหลออกมาเนี่ยก็ ไม่ทำให้แมวเนี่ยเจ็บปวดนะครับแต่ข้างที่เป็นต้อหินเนี่ย จะมองไม่เห็นก็คือบอดข้างหนึ่ง ก็ใช้ได้ข้างหนึ่ง เมื่อแมวเสียชีวิตลงไปแล้วนะครับผมตาอีกข้างหนึ่งที่เป็นต้อหินเนี่ยก็สมชื่อนะครับก็จะมีแข็งเกิดการแข็งตัวมีความแข็งแกร่ง นะครับก็เหมือนก้อนหินเลย จึงเรียกว่าเป็นเพชรตาแมวนะครับแต่ความสวยงามแวววาวนั้นก็จะเกิดกับ แมวบางสายพันธุ์ก็แตกต่างกันไปก็จะมีหลากหลายสี นะครับไม่ว่าจะเป็น สีขาวแวววาวนะครับชนิดที่เป็นหินใสก็มีนะครับผมก็จะเป็นแก้วก็มี ก็มีความแวววาวอยู่ในตัวมากมายหลายอย่างนะครับแล้วแต่ว่าแมวตัวนั้น นะครับเป็นต้อ ชนิดใดแล้วก็เป็นแมวชนิดใดนั่นเองนะครับ ในด้านตำนานความเชื่อนะครับผมก็หลายๆท่านก็อาจจะเคยผ่านหูมาบ้างแล้วนะครับในเรื่องความเชื่อของเพชรตาแมว เพชรตาแมวนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอัญมณีอันศักดิ์สิทธิ์ ถือว่าเป็นของอาถรรพ์ของธาตุกายสิทธิ์ ที่มีอยู่ในสัตว์นะครับที่มีอยู่ในตัวแมว ก็เชื่อกันว่าหากผู้ใดได้ครอบครอง ก็จะถือว่าผู้นั้นนะครับผมเป็นผู้มีบุญบารมีนะครับสูงส่ง ก็ตามตำนานความเชื่อที่เล่ากันสืบต่อกันมานะครับเมื่อครบรอบร้อยปีหรือ หนึ่งพัน ปีเนี่ยจะมีเทพเจ้า อาลงมาจุติบนโลกมนุษย์โดยจะมาเกิดเป็นแมวเพื่อชดใช้กรรมที่ยังเหลืออยู่ก็คือมีบุพกรรมนะครับมีกรรมต้องชดใช้ ตกค้างเหลืออยู่ก็มาใช้ส่วนที่เหลือนะครับแล้วก็มีดวงแก้วสารพัดนึก เป็นของติดตัวมาแต่กำเนิด ซึ่งเชื่อกันว่า ก่อนที่ ท่านนะครับก็คือแมวเนี่ยจะจากไปจากที่ตรงนั้นจากเจ้าของที่เลี้ยงนะครับ ท่านหรือแมวเนี่ยก็จะมอบลูกแก้วนี้ เอาไว้ให้กับผู้ที่ ได้ทำการเลี้ยงดูมานะครับซึ่งก็เรียกว่า มอบเพชรตาแมวให้กับผู้เป็นเจ้าของผู้คอยชุบเลี้ยงให้อาหารนะครับผมเลี้ยงดูอย่างดีเพื่อเป็นการตอบแทนโดยการมอบแก้วสารพัดนึกหรือเพชรตาแมวให้กับผู้เป็นเจ้าของ แล้วตามเรื่องเล่านะครับผมก็เพชรตาแมวก็จะมี พลังอานุภาพเทวานุภาพนะครับก็เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่เทพ ได้มอบให้กับ ผู้มีพระคุณก็คือผู้เป็นเจ้าของที่ได้เลี้ยงแมวมานะครับเพื่อนำ ติดตัวติดบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็นำมาซึ่ง ความมั่งมีและสีสุขให้บังเกิดแก่ครอบครัวครอบครัวนั้น เมื่อเจ้าของนะครับท่านใดที่ มีโชคมีลาภอยู่ดีมีสุขก็ไม่ลืมที่จะนึกถึง แมวนะครับ ที่ได้มอบของศักดิ์สิทธิ์นี้ให้ก็จะได้นำเงินนะครับผมได้ทำบุญ ไปให้ดวงจิตของแมวไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดก็ สามารถที่จะรับในส่วนกุศลผลบุญที่เกิดจากอาการที่เจ้าของนะครับ ได้อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขก็ได้แผ่อุทิศส่วนกุศลไปให้ดวงจิตของแมวที่ไป จุติในภพภูมิใหม่ก็จะ ช่วยในการส่งเสริม นะครับเพิ่มพูนอำนาจบุญญาบารมีให้กับดวงจิตของแมวที่ได้จากไป ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดก็จะได้ มีภพภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปตามบุญที่เจ้าของ แมวผู้ได้ครอบครองเมื่อตอนมีชีวิตอยู่นะครับส่งไปให้นั่นเอง สุดท้ายนะครับผมส่วนตัวก็เชื่อว่า เมื่อเรามีนะครับวัตถุมงคลธาตุกายสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นชนิดใดที่เกิดกับสัตว์ก็ดีที่เกิดกับต้นไม้ที่เกิดกับมนุษย์ก็ดีหรือว่า ที่เกิดจากเทพเทวดาประทานมาให้ก็ดีธาตุกายสิทธิ์นั้นๆนะครับจะมีอำนาจพลัง งาน ที่แหล่งที่ จะปกปักรักษาคุ้มครองปกปักรักษาคุ้มภัยรวมทั้งการเกื้อหนุนดลบันดาล โชคลาภนะครับผมโภคทรัพย์ต่างๆเนี่ยให้เราได้สำลิดผลได้เต็มร้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับเราต้องหมั่น ฝึกฝนนะครับสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาเจริญพรหมวิหารธรรมแล้วก็มีสัจจะในตนเอง นะครับเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยท่านชอบคนมีสัจจะนะครับเมื่อมีสัจจะตั้งจิตอธิษฐานอะไรก็จะสำเร็จได้โดยพลัน นะครับผมก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นกับตัวเองมาแล้วนะครับโดยเฉพาะสัจจะมีค่ามหาศาลนะครับลองลองดูนะครับผมรักษาสัจจะให้มั่นตั้งจิตอธิษฐานอะไรมันจะขึ้นนะครับ สำเร็จไว ก็ องค์ประกอบหลักๆเลยเราต้อง มีทุนเป็นของตัวเองนะครับสร้างคุณงามความดีอยู่ในศีลในธรรม วัตถุธาตุกายสิทธิ์ต่างๆวัตถุมงคลต่างๆที่อยู่ในครอบครองของเราก็จะเพิ่มพูน อำนาจนะครับเดชบารมี ที่จะมีพลังอานุภาพในการปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัย ให้เราเนี่ยนะครับผมแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งเกื้อหนุนดลบันดาล โชคลาภนะครับให้กับเราในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการค้าขายผู้มีกิจการงานใดๆก็ตาม นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเกื้อกูลเกื้อหนุนกัน นะครับ หากเรามีของดีแล้วเราไม่ สร้างคุณงามความดีเพิ่มนะครับ เราไม่มีการแผ่เมตตาแผ่กุศลให้กับเทพเทวดาผู้ปกปักรักษาคุ้มครองธาตุกายสิทธิ์นั้นๆวันหนึ่งท่านก็จะไปหรือไม่สิ่งนั้นก็จะเหลือแต่ซากไร้อานุภาพใดๆในการที่จะปกปักรักษาคุ้มครองหรือว่าเกื้อหนุนเรานะครับดังนั้น เราต้องทำไปควบคู่กัน สิ่งเหล่านั้นมาจากเทพนะครับเทพท่านต้องการบุญกุศลต้องการอยู่กับคนที่สร้างบุญกุศลคุณมีคุณธรรมนะครับดังนั้นเราก็ควรที่จะ หมั่นสร้างกุศลผลบุญ ทั้งทานศีลและภาวนาเจริญพรหมวิหารธรรมและแผ่เมตตาอยู่เนืองๆสิ่งเหล่านั้นก็จะอยู่กับเรานะครับจนกว่าเราจะไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้นั่นเอง